Pizza Takeout Obesity 2 นั่นเองนะครับ โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยครับ วันนี้เราอยู่เกมที่มีชื่อว่าพิซซ่านั่นเองสาวที่มาส่งพิซซ่าให้เราเองในเวอร์ชันที่ภาคที่2นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมได้เคยมีภาคแรกมาแล้ว ซึ่งผมเคยทำออกไปแล้วนั่นเองเดี๋ยวใครสนใจอยากลองเล่นภาคแรกเนี่ยหรือเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเกมที่เป็นภาพ 3D อย่างเงี้ยก็สามารถไปขุดคุยในช่องผมได้นั่นเองนะครับผม ซึ่งเกมนี้เป็นเกมยังไง เป็นเกมแนวภาพ 3D นั่นเองนะครับ และเหมือนเป็นแนวภาพยนตร์มากกว่าบางที่มันจะฉายออกมาให้เราเลือกว่าได้ว่าจะให้เกิดสิ่งใดขึ้นในฉากต่อๆไปนั่นเองนะครับจะมาเลือกได้ว่าให้นางทำอะไรบ้างให้นางแบบว่าเอาตรงไหนชอบ <laughs> ช่วงท่าไหนก็เลือกได้อะไรประมาณนี้เองครับเป็นเหมือนเป็นภาพแอนิเมชันที่เราสามารถเลือกได้ว่าอยากให้นางทำอะไรกับเราอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเราตัวเกมนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เราได้สั่งอาหารมานะครับซึ่งรอบนี้พิเศษหน่อยว่าวันนี้มาแพ็คคู่2คนนั่นเองที่มาส่งภาคแรกจะเป็นส่วนของด้านซ้ายคนนี้จะเป็นผู้หญิงคนนี้คนเดียวนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้คือมันจะมีผู้หญิงด้านขวาคนนี้มาด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเป็นภาค2นั่นเองที่เขามาต่อให้นั่นเองนะครับผมโอเคใครสนใจอยากเล่นเกมนี้โหลดทั้ง PC แล้วก็ Android เลยนั่นเองนะครับก็ขนาดไฟล์ที่ประมาณ 937 เมกนั่นเองนะครับพื้นที่ค่อนข้างที่ใหญ่นะเพราะว่าเกมภาพมันค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ด้านของแอนิเมชันที่เป็นภาพเคลื่อนไหวทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับมันก็เลยต้องใช้พื้นที่เยอะนิดนึงนั่นเองนะครับผมใครลองเล่นก็สามารถโหลดที่ Twitter แล้วก็ Discord ได้เลยเกมที่ 290 นะครับโอเคมาเรามาลองดูกันดีกว่าผมอาจจะให้ดูไม่มากไม่ได้สำหรับเกมนี้เพราะมาถึงมันอาจจะมีอะไรกันเลยนั่นเองนะครับผมอาจจะแปลเรื่องคร่าวๆให้ดูได้แล้วกันนั่นเองเลยครับผมงั้นก็มาเริ่ม new game กันเลยแล้วกันนั่นเองเลยครับไป นี่สามารถด้านขวาสามารถกด A B C ได้นะเพื่อแบบเปลี่ยนฉากนั่นเองครับอันนี้คือเข้าลึกเข้าในอะไรอย่างนี้ ถึงแล้วนะ
ここですね。
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วก็เบาเสียงด้านขวาล่างได้ไม่ว่ากลับตรงเมนูรูปบ้านตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยนำเสนอโดย Umemaro3D นะครับค่ายนี้คือแบบดีมากในการทำ เกม ทำฉากเพชรอะไรอย่างนี้
ピザラットです。
สวัสดีค่ะพิซซ่ามาส่งค่ะ
お待たせしました。
ขอบคุณที่สั่งเรานะคะ
ご注文の特別全部のせ
ขอบคุณที่รอ
ウルトラピザです。
นี่คือพิซซ่าสุดพิเศษที่ท็อปที่สุดที่คุณสั่งค่ะ
今回はサービス価格の3000円になります。
ทั้งหมดราคาประมาณ 3,000 เยนค่ะ
では会員証をお願いします。
คุณช่วยแสดงบัตรประชาสมาชิกของเราให้ดูหน่อยได้ไหมคะ บัตรสมาชิกนะฮะ 3,000 เยนเหรอถาดเดียว
はーい。
เรียบร้อยค่ะเช่นเคยขอบคุณที่ใช้บริการของเรานะคะ
いつもご利用ありがとうございます。
お客様、実はただいまキャンペーン中で
อีกอย่างเรากำลังเดินแคมเปญพิเศษอยู่นะ
会員様だけの特別な特典があるんですよ。
โดยมีสมาชิกที่รับโบนัสพิเศษนั้นถึงจะได้มัน
よかったらいかが？
これこれ、押すだけでいいんすよ。
นี่ที่นี่ค่ะเพียงแค่กดปุ่มนี้น่ะ
好きなタイミングでスロットを止めてくださいね。
หยุดสล็อตเมื่อคุณต้องการหยุดได้เลยนะ
ティッシュなんか絶対当てちゃダメですからね。
แล้วคุณจะทำอะไรก็ กดได้เลยเองนะครับโอเคเหมือนปกติเหมือนครั้งที่แล้วคือจะเป็นการจับฉลากในกล่องนั้นใช่ไหมแต่นี่คือในด้านของมือถือนะครับโอ้มันก็ไม่ต่างเท่าไหร่ว่ากดยังไงก็คงได้ผลลัพธ์เหมือนกันละมั้งเนี่ยผมโอเคเราจะหยุดเลยนะครับ อ่ะเอาหยุดดิ เอาหยุดไม่เห็นได้เลยอ๋อต้องกดอันนี้ด้านข้างขวาตรงนี้เลยครับมันไม่สามารถกดตรงนี้ได้โอเคปึ๊บ <laughs> ดูดิมันล็อกด้วยอ่ะ
おお、出ました師匠、
โอ้รางวัลซีนี่ยินดีด้วยนะคะ
おめでとうございます。
ではちなちゃん、靴脱いで。
เอาล่ะถอดถุงเท้าออกเลย
了解であります。
อ่ะถอดรองเท้าออกเลยเหรอ หมายถึงรางวัลนี้คือรางวัลอะไร
お客さんのおちんぽパンパン。好きなだけ出していいのよ。
โอเคครับผม
2,000 years later.
お疲れ様でした。
โอเคทำงานได้ดีมากเลยค่ะ
またのご利用をお待ちしております。次はA 賞を狙うのですよ。
บอกว่าเราจะโอกาสครั้งหน้าเราได้เจอกันอีกนะคะ แล้วก็จบไปเรียบร้อยนั่นเอง โอเค เอาว่าผมก็อาจจะให้ดูได้แค่ประมาณนั้นเลยเองนะครับอาจจะให้ดูได้บ้างไม่ได้ให้ดูเสกกระซิบที่นางผู้หญิงคนนั้นพูดได้นิดนึงแค่นั้นเองนะครับผมว่ามาถึงเนี่ยก็แบบ มันก็ทำอะไรกันหมดเลยมาถึงก็แบบมีอะไรกันแล้วนะครับผมก็เรื่องราวก็สั้นวันนี้เพราะว่าตัวเกมมันเป็นการเน้นเรื่องแอนิเมชันการมีอะไรกันมากกว่าเองไม่ได้มีเรื่องอะไรเยอะที่มันบอกว่าจะให้ผมนำเสนอให้ขึ้นดูได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าเกมก็มานี้กันนะใครอยากจะเห็นฉากอะไรมากกว่านี้มันมีฉาก การมีอะไรกันอย่างมากกว่านี้อีกนะครับก็ใครอยากลองเล่นหรืออยากลองดูว่ามีฉากอะไรในนี้บ้างก็ลองโหลดมาเล่นดูด้วยกันนะครับอยู่ที่ Twitter แล้วก็ Discord เกมที่ 290 นะครับนั่นเองนะครับอย่าลืมเคลียร์พื้นที่พอด้วยนะครับผมถ้าพื้นที่ไม่พอเนี่ยมันจะขึ้นแอปแพ็กเกจไม่พอไม่พอไปใช้งานหรือว่าไม่สามารถติดตั้งแอปพลิเคชันนี้ได้อะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยเคลียร์พื้นที่ให้พอด้วยนะบนมือถือนั่นเองนะครับผมอ๋อผมลืมบอกไปนะครับผมไม่แน่ใจนะบนAndroid หรือบน APK เนี่ยของมือถือทุกคนเนี่ยจะเป็นเหมือนกันไหมแต่ว่าคนจริงตรงเนี้ยนะครับผมอันนี้คือมันเป็น สามารถเลือกฉากได้ว่าอยากจะเล่นฉากไหนหรือว่าจะไปถึงฉากไหนบ้างอยากเล่นฉากไหนอยากดูฉากไหนพิเศษเนี่ยก็สามารถกดตรงนี้ได้แต่ผมขออนุญาตไม่เข้าไปดูด้วยกันนะเพราะถ้าเข้าไปเนี่ยต้องเซ็นเซอร์ทั้งจอนะครับก็อันนี้คือจะเข้าไปคอนติเนียเนี่ยมันจะมีฉากให้เราเลือกว่าเราอยากจะได้ฉากมวบฉาก2ต่อ1หรือว่าฉาก1-1หรือว่าฉากยังไงอะไรอย่างเงี้ยสามารถเลือกเข้าไปเลือกได้เลยโดยไม่ต้องกด new game ไม่ต้องดูเรื่องอะไรอย่างงี้เนาะก็สามารถเข้าตรงนี้ได้ซึ่งฉากตรงนี้ปกติแล้วอ่ะมันต้องแบบว่าให้เราผ่านฉากนั้นไปก่อนใช่ไหมถึงจะสามารถ ดูได้ว่าไอ้พวกอย่างเงี้ยมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนแบบเหมือนเป็นฉาก CG อย่างเงี้ยที่เราต้องไปนั่งเก็บใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องเก็บนั่นเองนะครับคือถ้าโหลดตัวเกมนี้มาเนี่ยก็จะได้ฉากเต็มทั้งหมดเลยนั่นเองก็สามารถเลือกฉากได้ว่าอยากจะดูฉากไหนนั่นเองนะครับไม่ต้องไปนั่งเก็บแล้วนั่นเองนะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจบนมือถือบน Android เนี่ยจะเป็นแบบเดียวกันกับบน PC หรือเปล่าแต่ของ PC เนี่ยคือสามารถกด continue แล้วก็เลือกฉากทุกฉากได้เลยในเกมนี้นั่นเองครับอยากดูฉากไหนดูมุมไหนก็สามารถเลือกได้เลยนั่นเองนะครับไม่ต้องไปกด new game นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ก็คือปลดล็อก ฉากทั้งหมดให้เลยนั่นเองสำหรับตัวเกมที่ผมแนบไปให้นั่นเองนะครับประมาณนี้โอเคแล้วเกมก็มานี้แล้วกันนั่นเองนะครับใครอยากลองเล่นก็โหลดดูได้เลยนั่นเองนะครับใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดใจผมด้วยนะครับวิดีโอหน้าเป็นต่อไปไปติดตามรับชมได้เลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้ผมจะชอบสาวพิซซ่าทั้งสองคนนี้นั่นเองนะครับผมจะไปแล้วบ๊ายบาย หวังว่าท่านจะชอบกันนะครับ
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู่อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป